ดี๋ยวผมจะพาคุณไปเที่ยวที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกรุงเทพแค่ประมาณสัก2
ค่ะ
ชั่วโมงกว่าๆเป็น
โอ้ดี
unseen ล่าสุดของจังหวัดนครนายกด้วยนะครับ
โอ้แม่เดี๋ยวนี้นี่
ผมจะพาไปดู
อุ้ยทูตนครนายกไง
เดี๋ยวผมจะพาไปดูนี่คือวัดมณีวงศ์
โอ้ย
สถานที่ท่องเที่ยวที่เพิ่งจะได้รับรางวัล unseen ปีล่าสุดปี 2566 ของจังหวัดนครนายกเลยถามว่าทำไมต้องพาไปเที่ยววัดเพราะที่วัดแห่งนี้ไม่ธรรมดาคุณหน่อยแน่
โอ้ ทำไมคะ
เขามีถ้ำพญานาคแล้วมีพญานาคเนี่ยนะฮะ ประมาณ 2,000 กว่าตนนะคุณหน่อยแน่
โห
นี่คือผู้สื่อข่าวเราไปวันธรรมดานะถ้าลองไปวันเสาร์อาทิตย์คุณหน่อยแน่คนจะมหาศาลมากๆ
ปกติดิฉัน ขออนุญาตถามใครไปนับเนี่ย 2,000 ตนเลยเหรอ
เอา จริงๆ
แสดงว่าต้องมีการแบบทำสถิติเอาไว้ในแต่ละการสร้างนะ
คือการเกิดขึ้นของถ้ำพญานาคแห่งนี้เนี่ยคือทางด้านของท่านเจ้าอาวาส
โอ
หลว้งพี่ต่อพระครูปิยรัตนานุกูลเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ท่านฝันเห็นภาพนิมิตถ้ำพญานาคก็เลยคิดว่าจะต้องทำภาพนิมิตเนี่ยให้เกิดขึ้นจริงให้ได้
อ๋อ
ก็เลยเนี่ยมีการปรึกษาหารือทีมงานของวัดจนกระทั่งตกลงว่าอ่ะเดี๋ยวจะมีการก่อสร้างถ้ำพญานาคเพื่อความเป็นสิริมงคลให้คนที่นับถือแล้วก็ศรัทธาในตัวองค์พญานาคเนี่ยได้มีสถานที่มากราบไหว้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล
โอ้แต่ว่าสวยนะมองไปมุมไหนก็จะเห็นพญานาคเนี่ย
เห็นแต่พญานาคคุณหน่อยแน่จะบอกให้
แล้ว เนี่ยขนาดลักษณะเหมือนเดินไปเป็นอุโมงค์ก็ยังเป็นพญานาคเนี่ยที่ลักษณะเหมือนเป็นการขดตัวนะคะ
สวยสดงดงามมาพูดกันง่ายๆ
แล้วนี่ก็เป็นลักษณะของถ้ำเนาะที่จำลองขึ้นมานี่
ใช่ คือพูดง่ายๆคือเป็นถ้ำพญานาคเมืองบาดาลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเข้าไปเราก็จะเห็น้
โอ สวยอะ
ความอลังการคือถ้าเราเห็นภาพในนี้เนี่ยว่าสวยเลยนะของจริงยิ่งใหญ่กว่านี้อีกเยอะมาก
โอ
นะฮะ
้ต้องลองไปสักครั้งนะ
เจ้าหน้าที่ของวัดมณีวงศ์เขาก็เล่าให้ฟังว่าภายในถ้ำเนี่ยก็จะมีคติธรรมแฝงเตือนใจกันอยู่ตลอดระยะเวลาในการเดินเยี่ยมชมนะครับส่วนปัจจัยที่บรรดาญาติโยมทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
นำมาบริจาคเพื่อที่จะให้สร้างเนี่ยนะครับ
ทำบุญเงี้ยนะคะ
หลังจากที่สร้างเสร็จแล้วเนี่ยคือมันก็เหลืออยู่แล้วเพราะว่ามีคนศรัทธาเยอะใช่ไหมวัดมณีวงศ์เนี่ยเขาก็เอาไปบริจาคให้ทางโรงพยาบาลโรงเรียนให้กับผู้ยากไร้และไฮไลท์สำคัญอย่างที่คุณหน่อยแน่บอกก็คือมีคนไปนับหรือเปล่าว่ามีพญานาคกันกี่ตนกี่องค์
นั่นน่ะสิ
มีคนนะครับออกแบบเนี่ยแล้วเขาก็บอกว่ามีทั้งหมดเนี่ยนะฮะ 2,000 กับอีก14 ตน
โอ้ 2014
มีองค์กษัตริย์พญานาคทั้งหมด16 คู่4ตระกูล
โอ
มีคลังสมบัติมากมายก่ายกองใช้เวลาก่อสร้างตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน3
้
ปีด้วยกันกว่าจะออกมายิ่งใหญ่อลังการแบบนี้นะครับ
โอ้นี่ต้องใช้ความศรัทธานะไม่ใช่ว่า
ใช้ความศรัทธา
อยู่ดีๆแล้วจะสวยได้แบบนี้
นี่เห็นไหมนี่จะมีป้ายบอก
แล้วก็มีหลักธรรมอะไรต่างๆ
มีหลักธรรมคำสอนบอกตลอดระยะทางในการเดินเยี่ยมชมเดี๋ยวไปฟังเสียงของพี่เจ้าหน้าที่ของวัดมณีวงศ์หน่อยนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้ให้มาชมพุทธศิลป์อย่างเดียวนะครับให้มาชมด้วยหนึ่งคือมีด้วยคติธรรมนะครับแล้วก็ให้ได้ไปใช้สักหนึ่งข้อก็ยังดีนะครับแล้วก็ ส่วนปัจจัยหลักๆสำคัญที่สร้างนี่ขึ้นมาก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับการเป็นสร้างคติธรรมแล้วก็หนึ่ง ปัจจัยในการร่วมสร้างนะครับหากค่าใช้จ่ายทั้งหมดหลวงพี่ทำช่วยทางโรงพยาบาลโรงเรียนแล้วก็ชาวบ้าน ของละแวกในจังหวัดนครนายกแล้วก็ ผู้ยากไร้ข้างในนี้ก็จะมีหนึ่งอาทิเช่น ด้านเข้าไปด้านในจะมีพญานาคทั้งหมด 2,014 ตนนะครับที่เรียงรายอยู่ข้างในด้านในถ้ำแล้วก็มีองค์กษัตริย์พญานาคทั้งหมด16 คู่นะครับ16 คู่บารมี
โอ้โหสวยงามแล้วก็มี
เป็นยังไง
คลังสมบัติด้วยพูดถึงพญานาคนี่ต้องมีเรื่องของคลัง
มีคลังสมบัตินะมีองค์กษัตริย์พญานาค16 คู่สำหรับการเดินทางไปไม่ยากเลยครับจากกรุงเทพมหานครก็ถ้ารถติดๆหน่อยก็ใช้เวลาประมาณสัก2ชั่วโมงนิดๆคุณหน่อยแน่แต่ถ้ารถไม่ติดเนี่ยก็ประมาณสักชั่วโมงครึ่งโดยประมาณนะครับก็
ค่ะ คุณ
ไปผ่านแยกบางอ้อจนถึงแยกสามสาวแล้วก็ตรงไปนะครับทางที่จะออกไปปราจีนบุรี
โอ
นะครับก็
้
ตามระยะทางมีป้ายบอกตลอดเวลาเลยไม่ต้องห่วงว่าจะหลงแน่นอนไม่ต้องหลงไม่ต้องกลัวว่าจะหลงนะครับขับไปตามป้ายเนี่ยเจอแน่นอนเพราะว่าตอนนี้กลายเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดนครนายกโดยเฉพาะบรรดาสายมูทั้งหลายนะครับ
ค่ะ ต้องเชื่อนะคะต้องเชื่อคุณดีมเรื่องของเส้นทางเพราะว่านครนายกเนี่ยขับรถหลับตาก็ยังไปถึงเอ้ยไปบ่อยไปบ่อย
เอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นอย่าพูดจาอย่างนั้นคุณหน่อยแน
นะวัดมณีวงศ์นี่เดี๋ยวต้องลองแวะไปดูบ้างนะคะ
่ <laughs> ผมก็ยังไม่เคยไปนะคุณหน่อยแน่ตั้งใจจะไปทำข่าวอยู่หลายครั้งแล้วยังไม่มีโอกาสได้ไป
คุณต้อง พาสาวไปหน่อย
ฮะ
พาสาวไปไหว้พระบ้างนะ
เหรอเอางั้นเหรอ
พา